แซ่บ แซ่บเลย แซ่บแห้ง
แซ่บเว้ย กินนั่งกับแซ่บ
แซ่บ แซ่บแซ่บ แซ่บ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  กรอบ แซ่บ เฮ้ย อะไร หยอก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  อย่าเด้พวงมาอยู่เด้ พ่อไปไหน พ่อไปไหนลูก ฮะ พ่อไปไหนลูก
พ่อมึงติดหิมบนเขาเจ้าไปฝากเรื่องอะ
พ่อไปไหน พ่อหนูไปไหน พ่อติดแล้วลูกพ่อไปไหนวะโอ้ ไอ้ลูกมันมีพ่อ บักลูกมันมีพ่อ โอ้พ่อมึงติดหิม
จะไปสนใจพ่อมึงนะลูก พ่อเขาเจ้าจับแยกเลี้ยงละ ติดคักติดแน่อยู่น้ำแม่มึงนี่แหละ
มานี่มามานี่มา มานี่มา เอาที่สามใช่ปะ มานี่มา ที่สามไปใส่
จากนอนในห้อง
ไปยัง
เปิดแอร์เย็น
มาดูข้าวสากมา มาดูข้าวสากเร็ว
ๆไปหาข้าวสากให้แข็ง
ไปยัง ไปยัง
ตัดกล้องก่อน
ไปยัง
ตัดกล้อง
ทุกคนมันตัวครับ เฮ้ยอย่าหยอกกัน
พ่อมึงติดอ่ะมึงอย่าติดคือพ่อมึงนะ
จะกินข้าวให้บอกมั่วเห็น
มายัง
มันขอกินน้ำหนังมึงบอกสงสารมันบอก
มา
อย่าไปติดคือพ่อมึงนะพ่อมึงติดคักติดแน่แหละแม่งจะอยู่ตรงไหนเนี่ยฮะ อยากน้ำพ่อของผู้เดียวเลย กูมีผัวกับมีผัวปึกปึก
เออ เออ ข้าวสวย ตอนนี้ข้าวสวยกำลังสั่งสอนลูกนะครับว่าอย่าเป็นเหมือนพ่อนะตอนนี้พ่อติดแล้ว
อย่าเป็นคือพ่อมึงเห็นบ่ญาติเป็นคือพ่อมึงแล้วกูจะเสียใจอยู่นี่ ว่าแล้วก็สูนเว้ย อย่าไปหาเป็นคือพ่อมึงนะ
ตอนนี้ข้าวเจ้าไม่อยู่นะครับเขาจับแยกอยู่เพราะว่าข้าวเจ้ามันติดครับแล้วมันก็เลยมันต้องจับแยกไปอยู่ที่อื่นกัน นะครับตอนนี้ก็เหลือแม่กับลูกส่วนข้าวสากก็ไปหาหมออยู่ เป็นไรไม่บอกนะครับ ก็ติดตามชมในช่อง ข้าวเจ้าหมากวนตีนครับ
แม่รู้ว่าที่ใคร
จะเป็นคือพ่อมึงนี่
สั่งสอนให้เศร้าอยู่
จะเป็นคือพ่อมึงนะพ่อมึงติดพ่อมึงติดใครติดแน่ติดจนคนอื่นเดือดร้อนแล้วนี่ ติดใครติดแน่เว้ย นี่
พ่อผมผิดตรงไหนอ่ะ พ่อผมก็แค่ ชอบหิมมา <laughs> พ่อผมชอบหิม
ขันใหญ่มากเป็นคือพอมึงนี่ทุกคนเดือดร้อนแท้ๆนี่
อืมเออเออเออ อืมสั่งสอน
กินน้ำในเก่งคำหนึ่งดู คำเดียว หืม
อี
เอา
หืม อืม
ไปดูลูกนู่น
ที่สวยคือบูหายเลยวะ
กินยาบำรุง
มาละ
แม่
แม่
แม่เออกินด้วยอ่ะกินด้วยอร่อยกินด้วยอร่อยอ่ะเออโอ้โหอร่อยอ่ะเอ้ยแม่แม่ออกไปก่อนอ่ะ
เสียงมันคือรู้เลยถึงว่า
ฮะ ฮะอีกคำหนึ่งอะ
โอ้หมดแล้วเหรอมันกินอีกหน่อยคำนึงอ่ะ เออหมดแล้วอ่ะไหนอีกหน่อยแม่ผมกินก่อนแม่ผมกินก่อนนะ แม่ผมกินก่อน
วัวเสียงหนูเป็นอะไรลูกอมสเต็ปซิลไหมลูก
อ๋อเออติดคออร่อยแม่ขอกินหน่อยดิแม่ อ๋อ พ่อคิดถึงพ่อจังเลยพ่อไม่อยู่แม่อ๋อทำไมแม่จะไปกินตลอดต่อแม่
แม่ซื้อสเต็ปซิลให้บอกงัวเนี่ย
มันหมดแล้วอ่ะมันหมดแล้วยังไม่ได้กินเลยอ่ะ ขอกินคำนี้ก่อนอ่ะเออแม่อย่าแย่งสิแม่แม่ให้ผมก่อน
เห็นบอกมันบอกให้แม่มันกินอ่ะข้าวสวยข้าวสวยรีบกินรีบกินรีบกินเดี๋ยว
แม่ให้ผมก่อน
อ่ารู้ว่าเห็นกินนะ
ลูก
อ๋ออร่อยจริงๆเลยอ่ะซัดให้หมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อือหือ
เดี๋ยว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 
อร่อย อร่อยอันนี้ก็อร่อยอ่ะ
เดี๋ยว
ฮะ
หมดแล้วเหรอแม่ หมดแล้วเหรอเอาไปกินหน่อยสิอ่ะ โอ้โหให้เลียถุงเลยอ่ะโหอร่อยเก่งเลยอ่ะโอ้โหตกพื้นด้วยเลมกินให้หมด
งัว
เลมกิน
คันมึงเสียงแบบนี้กูบ่ให้มึงนอนน้ำเหรอเด้อ
ฮะ อืมขอบใจอะไรได้เก่ง
เอาหมดแล้วเหรอ แม่พ่อไปไหนอ่ะแม่พ่อไปไหนอ่ะ
พ้องติดหิม
พ่อไปสถานบำบัดดิลูก
อ๋อ พ่อไปไหนอ่ะ
สถานบำบัดลูก
พ่อไปปะ
พ่อไปไหนอ่ะพ่อไปไหนอ่ะพ่อไปไหนอ่ะ